สวัสดีครับเพื่อน วันนี้ผมเป็นเกษตรวันหยุดนะ ผมกำลังจะกลับกรุงเทพแล้วนะครับผม ทีนี้ผมเพิ่งตัดหญ้าใหม่ๆรอบสวนเลยก็คือ เอ่อ นานๆทีผมจะตัดหญ้าเนาะ เพราะว่าปกติผมจะไม่ค่อยมีเวลาตัดเนาะ นะครับ แต่รอบนี้คือเหมือนผมจ้างเขามาตัดด้วย แล้วผมเองก็ เอ่อ ต้องทำเดินปั๊มน้ำเดินท่อน้ำรอบสวนอะไรเงี้ยครับ นะฮะ มีการ ขยายกิ่งพันธุ์ด้วยอะไรด้วย ผมก็มีเวลา ผมก็เลยจะพาเอ่อชมรอบสวน สี่ ปีของผมนะฮะ เป็นสวนไม้ป่า สี่ ปีนะเพื่อนนะครับ อ่า อันนี้ด้วย อันนี้ก็เป็น สี่ ปีนะฮะ เนี่ย คือ คือรอบๆนี่แหละ นะครับ บ่อเนี่ยบ่อแรกที่ผมขุดแล้วก็ขยายบ่อไปฝั่งนู้น นะฮะ อ่ะ ผมให้ดูบ่อฝั่งนู้นที่ผมขยายไปเมื่อปีที่แล้ว เมื่อ เอ่อ สัก เมื่อสัก กลางปีที่แล้วนะ เนี่ยผมขยายไป ก็คือน้ำไม่พอบ่อเล็ก ผมขยายไปเพิ่มนะครับ เพื่อให้น้ำพอเนาะ แล้วผมก็มีขุดคลองไส้ไก่เมื่อ เอ่อ สี่เดือนที่แล้วเนาะนะครับ เนี่ย อันนี้ไม้ป่า นะครับ สี่ปี นะครับ มีต้นคูน มีต้นขี้เหล็กเนาะ นะครับ มีลิ้นฟ้าเพกาเนี่ยฮะ ลิ้นฟ้าเพกา นะฮะ นะครับ เอ่อ กินได้ คือกินได้ ฝักมันอร่อยมาก เขาว่างั้นนะ ผมยังไม่เคยได้กินนะ นะครับ อันนี้ก็เป็นละมุดเนาะ ผมก็ปลูกแซมใกล้ๆไม้ป่านี่แหละ ผมไม่ได้หวังว่า จะได้ผลผลิต ละมุดเยอะ นะครับ ผมไม่ได้หวัง ผมไม่ได้หวังอย่างนั้น ผมหวังแค่ว่ามันออกมาให้ผมกินสักสองลูก ปีหนึ่งผมพอใจแล้ว แค่นั้นพอนะครับผม เพราะว่าผมต้องการความร่มรื่นนะครับ ในสวนนะฮะ ส่วนเอ่อตรงอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ ด้านนู้นอ่ะ ด้านนู้นอ่ะ ผมปลูกละมุดไว้ อันนั้นผมหวังคาดหวัง เพราะว่า มันได้แดดเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไงฮะนะครับ แต่อันเนี้ยมันเป็นโซนเหมือนเป็นโซนอยู่ทางทางบ้านของเราที่เราจะไปบ้านพักเนี่ยบริเวณเนี้ยฮะ เป็นเนินเนี่ยคือเป็นบริเวณผมจะปลูกบ้านน็อกดาวน์นะฮะ หลังเล็กๆนะครับ ราคาสักแสนต้นๆก็พออะไรประมาณนี้นะฮะ ไม่รวมห้องน้ำนะเพื่อนนะครับ หรือถ้ามันแพงมากก็ก็สร้างเองเหมือนเดิมนะฮะ ก็คลองไส้ไก่เนี่ยน้ำเนี่ยมันจะเต็มตลอดนะฮะ ไม่ต้องกลัวว่า เอ่อมันจะแห้งเพราะว่าผมทำระบบน้ำไว้ เอ่อพอปั๊มขึ้นมาเนี่ยมันจะมีน้ำที่เขาเรียกว่า แรงดันมันเกินนะผมก็จะมีระบบปล่อยแรงดันของน้ำออกมานะครับ เพื่อให้น้ำเนี่ยมันลงมาสระนี่แหละ น้ำพูดง่ายว่าน้ำน้ำแรงดันเกินก็จะลงสระไปนะครับผม ประมาณนั้นนะฮะ นะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็น ไม้ผลเนาะ ไม้ผลเนี่ยสองปีเก้าเดือนนะครับ ก็ได้กินผลแล้ว อ่า ได้ ได้กินผลแล้วต้องบอกมะม่วงมะม่วงอะไรเงี้ยได้กินแล้วลำยงลำไยได้กินแล้วนะฮะ นะครับ ก็ถือว่าเขาตอบแทนได้ให้ผมได้เร็วมากเนาะ คือผมไม่ได้อยู่ตลอดก็เลยไม่ค่อยได้ดูแลนะฮะ ไม้ก็ ผมก็จะพยายามให้มันชิดๆกัน พยายามโน้มให้มันหากันนะ เพราะว่าผมไม่ต้องการไม้ตรงเป็นไม้เศรษฐกิจอะไร เพราะว่า ไม้เรามีแค่เนี้ยที่แค่สองไร่ตรงเนี้ย โซนเนี้ยนะ มันเอาไปทำอะไรไม่ได้นะครับ มันก็แค่ได้เอาไว้แบบได้ใบได้อะไรมาแบบใส่ปุ๋ย